สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับลุงผอเหมือนเช่นเคยนะครับบ่ายวันนี้นะครับลุงผอเดินทางมาที่ตำบลห้วยกรด อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับมาที่ศูนย์อนุรักษ์ตาลโตนดบ้านห้วยกรด เดี๋ยววันนี้นะครับลุงผอจะพาเพื่อนๆไปรู้จักตาลโตนดให้มากขึ้นนะครับไปดู เตาตาลนะครับลักษณะของเตาเคี่ยวตาลโตนดเดี๋ยวลุงผอจะพาไปดูนะครับที่ บริเวณศูนย์อนุรักษ์ตาลโตนดบ้านห้วยกรด เพื่อนๆครับ ลุงผอพาเพื่อนๆมาอยู่ที่หน้าศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์ ตาลโตนด โครงการตามรอยพ่อตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับเดี๋ยวลุงผอจะพาไป ชมนะครับจุดต่างๆในบริเวณศูนย์การเรียนรู้ ชุมชนนะครับวิถี คนวิถีตาลนะครับที่ บ้านห้วยกรดนะครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับเดี๋ยวลุงผอจะพาเพื่อนๆนะครับเข้ามาบริเวณ ด้านในนะครับ ของอาคารหลังนี้นะครับ เพื่อนๆครับที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี่นะครับก็คือเตาเคี่ยวตาลนะครับ อยากเรียนเพื่อนๆนะครับว่าเตาเคี่ยวตาลนั้นนะครับ มีอยู่สองชนิดด้วยกันนะครับ เตาที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี่นะครับเป็นเตา เคี่ยวตาลที่ใช้แกลบนะครับเป็นเชื้อเพลิง เตานี้ยังใช้อยู่นะครับเมื่อเช้านี้ก็ยังมีการเคี่ยวตาลเสียดายว่าลุงผอเข้ามาช้าไป ครับอันนี้เป็นถุงแกลบนะครับที่ใช้ในการ ใส่เข้าไปในเตาเคี่ยวตาลตัวนี้ครับ นะครับใส่ลงไปในปล่องตรงนี้นะครับ แกลบก็จะไหลลงมานะครับ แล้วก็จะมาอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้จะเป็นโซนที่ แกลบนะครับติดไฟ และเป็นจุดตั้งกระทะเคี่ยวตาลนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับส่วน ปลายก็จะมีปล่องนะครับเพื่อให้ควัน ของแกลบนะครับ ควันไฟนะครับได้ขึ้นไปตามปล่องนี้นะครับ ครับนี่ครับลองดู ทางด้านในนะครับของปล่องที่ใส่แกลบนะครับก็จะวางเหล็กเส้นไว้นะครับ เพื่อให้อากาศเข้าทางด้านนี้นะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาของคนห้วยกรดนะครับ ห้วยกรดนั้นนะครับเป็นตำบลหนึ่งนะครับใน อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นตำบลที่ มีตาลโตนดนะครับหนาแน่นที่สุด ของจังหวัดชัยนาทนะครับ เดี๋ยวลองมาดูเตาอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับเตานี้นะครับเป็นเตาเคี่ยวตาลอีกเตาหนึ่งนะครับเป็นเตาที่ใช้ ฟืนนะครับเป็นเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงนะครับในการเคี่ยวตาล ลักษณะนะครับตรงจุดนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับใส่กระทะนะครับวางกระทะนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่ฟืน และส่วนทางด้านโน้นนะครับก็จะเป็น รูนะครับให้ควันนะครับ ของฟืนนะครับได้ออกมานะครับก็เป็น นะครับ ภูมิปัญญาของคนห้วยกรดนะครับทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นช่องหรือปล่องให้ควันไฟออกมานะครับ ประโยชน์นะครับของเอ่อรูบน เตาเคี่ยวตาลที่ใช้ฟืนนะครับรูตรงนี้นะครับก็จะมีประโยชน์ในการ ลมควันกระบอก นะครับกระบอกตาลนะครับกระบอกตาลซึ่งเดี๋ยวลุงจะพาไปดูนะครับกระบอกเคี่ยวตาลกระบอกใส่น้ำตาลนะครับเมื่อเอ่อทำความสะอาดล้างเสร็จแล้วนะครับ ในอดีตนะครับก็จะ ต้องนำมาคว่ำนะครับครอบรูตรงนี้แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะต้องมาจุดนะครับ จุดฟืนนะครับ บริเวณ ตรงนี้นะครับของเตาตาลนะครับควัน ควันไฟนะครับก็จะไปลมกระบอกนะครับให้แห้งแล้วก็จะได้ กลิ่นนะครับหอมๆนะครับจาก ควันของฟืนนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำตาลห้วยกรดนะครับถ้าหากเคี่ยวโดยใช้เตา ฟืนแบบนี้นะครับก็จะให้ กลิ่นนะครับที่หอมนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตาลห้วยกรดนะครับ ก็นะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าในส่วนของเตาเคี่ยวตาลนะครับ ศูนย์เรียนรู้นี้นะครับ กรมสมเด็จพระเทพนะครับก็ได้เคยเสด็จนะครับมานะครับเมื่อปีหกหนึ่ง นะครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ พระองค์ยังได้นะครับมีโอกาสนะครับมา ปลูกนะครับตาลเป็นที่ระลึกนะครับ ในบริเวณ ศูนย์เรียนรู้ ตาลโตนดบ้านห้วยกรดนะครับ นะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ กรมสมเด็จพระเทพนะครับได้มีโอกาสนะครับเสด็จมานะครับเยี่ยมนะครับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับตาลโตนดแห่งนี้เดี๋ยวลุงจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น โซนที่ มีต้นตาลอยู่นะครับ หกต้นนะครับ เป็นตาลที่ กำลังสาวนะครับกำลังสาวกำลังหนุ่ม เดี๋ยวลุงจะพาไปดูใกล้ๆนะครับว่าในการขึ้นตาลนั้นนะครับเขาจำเป็นนะครับจะต้องมี วัสดุนะครับมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ต้องใช้ในการขึ้นตาล นะครับเราเรียกว่าพระองค์นะครับเดี๋ยวลุงผอจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือกระบอกนะครับใส่น้ำตาล นะครับแล้วก็ ไม้ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าพระองค์นะครับ เอาไว้สำหรับนะครับปีนป่ายนะครับขึ้นต้นตาล นะครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้นี้ได้เห็นกระบอกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเห็น ในส่วนของพระองค์ พระองค์นั้นก็นะครับก็ได้มาจากไม้ไผ่นะครับที่ตัดนะครับแล้วก็เอาตาของไม้ไผ่เอาไว้นะครับเพื่อเหยียบนะครับ แล้วก็เหยียบจับนะครับเพื่อไต่ขึ้นไปบนต้นตาล นอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวลุงผอจะให้ดูนะครับอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ต้องใช้ในการนวดตาลนะครับก็จะมี เนี่ยครับเราเรียกว่าตะเกียบนะครับตะเกียบนวดตาล แล้วก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับว่านี่ครับตะเกียบตัวนี้นะครับ เป็นตะเกียบตัวผู้นะครับที่ใช้ ในการนวดตาลตัวผู้นะครับก็จะเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ นะครับ ส่วนตะเกียบอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตะเกียบตัวเมียนะครับเอาไว้นวดตาลตัวเมียตาลนั้นนะครับเป็น พืชที่ มีสองเพศนะครับแยกต้นกันชัดเจนนะครับเดี๋ยวลุงผอจะให้ดูนะครับว่า ตาลต้นนี้นะครับเป็นตาลตัวเมียนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับด้านบนนะครับตาลตัวเมียก็จะมี นะครับออกลูกนะครับ เราเรียกว่าทลายนะครับตาลทลายตาลเห็นไหมครับ ลูกตาลอยู่เต็มหัวเลยนะครับเขาเรียกว่าเต็มหัวหรือเต็มคอตาลนะครับ อันนี้เป็น นะครับตาลต้นนี้เป็นตาลตัวเมียนะครับ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูลักษณะของตาลตัวผู้นะครับอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวลองดูอีกครั้งนะครับนี่ครับด้านบนนะครับก็จะมี ทลายตาลอยู่นะครับ นี่คือตาลตัวเมียเดี๋ยวเรามาดูนะครับอีกต้น นะครับตาลอีกต้นนี้นะครับจะเป็นตาลตัวผู้นะครับ ตาลตัวผู้นะครับก็จะ มีดอกนะครับซึ่ง ภาษาของ คนขึ้นตาลเราเรียกว่างวงตาล นะครับก็จะเป็น ช่อๆนะครับเป็นช่อของดอกตาลหรือว่างวงตาลนะครับแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ ลักษณะของ ต้นตาลนะครับถ้าเราดูต้นนะครับตาลตัวผู้กับตาลตัวเมียนั้นไม่มีความแตกต่างกันเราต้องรอจนกระทั่งตาลนะครับ ติดดอก นะครับติดทลายแล้วเราจะรู้นะครับจึงจะแยกได้ว่าตาลต้นไหนเป็นตาลตัวผู้ตาลตัวเมีย นี่ครับดูยอดตาลอีกครั้งนะครับ ตรงนี้ก็คือช่อตาลนะครับช่อตาลตัวผู้นะครับซึ่งเราเรียกว่างวงตาล เดี๋ยวลุงผอจะให้ดูเปรียบเทียบอีกต้นหนึ่งนะครับเป็น ทลายตาลนะครับเป็นตาลตัวเมียนะครับ ก็จะมีทลายตาลนะครับอยู่ด้านบนเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ก็ พามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ นะครับพี่น้องนะครับที่ขึ้นตาลนะครับก็นำตาลนะครับลงมาเฉาะ ตาลนั้นนะครับมีประโยชน์ทั้งต้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผลของ ตาลนะครับตาลโตนดหรือว่าลูกตาลเนี่ยนะครับ ตาลอ่อนเขาก็สามารถนะครับนำหัวตาลนะครับไปทำเป็นอาหารได้ไปต้มไปแกงได้ แล้วลอนตาลนะครับ ก็เฉาะแบบนี้ครับเอาไปทำเป็นอาหารนะครับอาหารทั้งอาหารคาวอาหารหวานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลอนตาลนะครับลอยแก้วนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการนะครับ และที่ ศูนย์อนุรักษ์นะครับ ตาลโตนดบ้านห้วยกรดนะครับโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ มีการเพาะนะครับต้นตาลเอาไว้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับหากมาที่นี่นะครับเพื่อนๆมาที่ศูนย์การเรียนรู้ตาลโตนดบ้านห้วยกรด ท่านก็สามารถติดต่อขอซื้อนะครับ พันธุ์ไปได้นะครับเขาก็มีการเพาะตาลโตนดเอาไว้ นะครับพร้อมที่จะนำไปปลูกได้เลยทีเดียวนะครับ ครับศูนย์เรียนรู้ตาลโตนดบ้านห้วยกรดตรงนี้ก็ถือว่า นะครับยังเป็นศูนย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับมีการขับเคลื่อนนะครับมีการ ทำตาลอยู่ทุกวันนะครับมีการเคี่ยวตาลในช่วงเช้าทุกวัน น้ำตาลโตนดบ้านห้วยกรดนั้นนะครับขณะนี้ก็ ต้องถือว่าราคาค่อนข้างดีนะครับกิโลหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถึงจะแพงนะครับดูเหมือนจะแพงแต่บอกได้เลยนะว่าการทำตาลนั้นไม่ง่ายไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับมีกระบวนการซับซ้อนยุ่งยากแล้วต้องเสี่ยงอยู่พอสมควรปัจจุบันนี้นะครับ เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่น้อยแล้วนะครับที่จะ ยึดนะครับวิถีการทำตาลเพื่อเป็นอาชีพนะครับ นี่ครับ นี่ต้องถือว่าเป็นตาลหนุ่มตาลสาวนะครับมีขนาดความสูงไม่มากนัก แต่ตาลที่มีอายุนะครับ สามสิบปีสี่สิบปี ก็จะสูงกว่านี้มากนะครับ โซนนี้นะครับของศูนย์การเรียนรู้ก็จะมี ตาลนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับเพื่อการอนุรักษ์ นะครับเดี๋ยวลุงปอจะไปดูพาไปดูนะครับโซนนี้ครับก็เป็นโซนที่มีการปลูกต้นตาลเพื่อการอนุรักษ์นะครับเก็บเอาไว้ให้ อนุชนคนรุ่นหลังนะครับได้ศึกษาเรียนรู้ อีกจุดนะครับที่ลุงผอต้องการจะพามาดูนะครับ มาดูตรงนี้ครับ วัสดุตรงนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับในการเคี่ยวตาลก็คือเนี่ยครับเราเรียกว่าปึกน้ำตาลนะครับคนให้กรดเรียกปึกน้ำตาลตรงนี้ครับเอ่อเวลาจะใช้นะครับ ต้องนำผ้าขาวบางนะครับมาปู บริเวณ ทับไปบนถ้วยนะครับปึกน้ำตาลอย่างนี้ครับ มันทำมาจาก ดินเหนียวนะครับ แล้วก็เป็น ถ้วยนะครับดินเผา แบบนี้ครับ เป็นถ้วยดินเผานะครับตื้นๆนะครับไม่ลึกนะครับ หลังจากเคี่ยวตาลได้ที่แล้วนะครับ ก็จะนำมาหยอดนะครับในปึกตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าลักษณะของอุปกรณ์นะครับในการเคี่ยวตาลทำตาลนะครับ นะครับลุงผอจะให้พวกเพื่อนๆนะครับได้เห็นนะครับกระทะเคี่ยวตาลต้องมีลูกขนาดนี้เลยนะครับ นี่คือกระทะเคี่ยวตาลนะครับ แล้วหลังจากเคี่ยวตาลได้ที่นะครับจากน้ำตาลเหลวๆนะครับ เนี่ยครับก็เป็น อุปกรณ์นะครับในการเคี่ยวตาลนะครับให้ เป็นปึกนะครับ เห็นไหมครับ ต้องมีกะลานะครับตรงนี้นะครับเอาไว้ตำรับตักนะครับนี่ก็ยังมี ร่องรอยของน้ำตาลติดอยู่ด้วยนะครับ นะครับไม้แซะนะครับ ตาลที่ติดอยู่บริเวณข้างกระทะ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็เอาไว้สำหรับ พายหรือว่าเอาไว้คนนะครับน้ำตาลที่ยกลงจากเตาต้องเอาไปเคี่ยวเอาไป อะไรล่ะครับต้องเอาไปทำให้มัน เอาไปคนนะครับเอาไปกวนนะครับให้น้ำตาล จับตัวแข็งเป็นก้อนนะครับ นะครับก็เป็น ขั้นตอนกระบวนการนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้ การทำตาลนะครับศูนย์การเรียนรู้อนุรักษ์ตาลโตนดบ้านห้วยกรดนะครับต้องถือว่าศูนย์นี้ครับยังเป็นศูนย์ที่มีชีวิตเตานี้ก็ยังเป็น เตาที่มีชีวิตนะครับยังใช้นะครับในการเคี่ยวตาลประจำวัน ครับก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับลุงผอเองนั้นนะครับก็เป็นคน โลกลากนะครับบ้านเกิดก็อยู่ที่ตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรีแห่งนี้นะครับ เอาไว้นะครับโอกาสหน้าลุงจะได้เจาะลึกนะครับในกระบวนการเคี่ยวตาลนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูกระบวนการเคี่ยวตาลนะครับกว่าจะได้ ตาลนะครับโตนดเป็นปึกๆเอามาให้พวกเราได้ทำอาหารนะครับเอามาให้พวกเราได้ทำขนม รับประทานไม่ใช่ง่ายเลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับลุงจะทำ คลิปให้พวกเราได้ชมอีกครั้งนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปดีๆนะครับที่ลุงผอพาเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชม นะครับ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์ตาลโตนดนะครับโครงการตามรอยพ่อนะครับตำบลห้วยกรดอำเภอสรรบุรี เอาไว้นะครับ พบกับคลิปตอนใหม่ของลุงนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลุงผอนะครับในการทำคลิปชุดต่อๆไปนะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วเอาไว้พบกับ คลิปดีๆนะครับของลุงผอในโอกาสต่อไปครับอาจจะมีการทำคลิปชุดที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องตาลโตนดบ้านห้วยกรดนะครับ วันนี้ก็ขอยุติจบลงนะครับ ในส่วนของการพาเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตาลโตนดบ้านห้วยกรดนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ